ครับ สวัสดีครับ FC อุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับ ตอนนี้กลับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อากาศเย็นสบายนะครับ ก็คิดถึงน้องแมวไปตั้ง 3-4 คืนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณน้ำฟ้า คุณหมอปลานะครับ ที่ดูแล take care พี่อุ๊บเป็นอย่างดีเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณเกตกมลคลินิกนะครับ ที่ดูแลผิวหน้าพี่อุ๊บครูชาไทย เกตกมลเดนทัลคลินิกนะฮะที่ดูแลฟันสวยๆขาวๆให้กับครูอุ๊บและครูชาไทยนะครับ สนุกมากเลยนะครับ เพราะว่าไปเที่ยวนี้ก็ได้มาหลายคอนเทนต์นะครับกับ เพชรบุรีนะครับ สนุกสนานนะฮะไปโอ้โหหลายจังหวัดเลยนะฮะมีทั้งครบรสเลยถ้าเป็นหนังมีทั้งบู๊มีทั้งสนุกสนาน มีทั้งมีความสุข แต่ไม่มีดราม่าเสียใจอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในที่ของเราแล้วเราก็ศีลเสมอกันนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ มีความสุขมากได้ขายคอนเทนต์กับหมอปลาหลายหลายคลิปเลย ก็ตอนนี้ก็คุยกันว่าทุกอาทิตย์พี่อุ๊บครูชาไทยนะฮะจะต้องไปบ้านหมอปลาไปถ่ายคลิปกัน ไปคุยกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน เพราะว่าการทำงานนะถ้าเกิดเรามารวมตัวกันนะฮะสำหรับคนที่มีศีลเสมอกัน มันก็จะทำอะไรออกมาดี แล้วมันก็จะมีความสุขมีความสบายใจนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือการทำงานนะครับ การทำงานด้วยใจนะครับ ก็ สนุกสนานมาก และที่สำคัญคือ นำบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ เพราะว่าไปครั้งนี้ได้ไปซื้ออาหารให้น้องหมาวัดหนองกาทองนะครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีใกล้ๆบ้านหมอปลานะครับ ก็มีน้องหมาประมาณ 30-40 ตัวได้ แล้วมีน้องไก่นะครับ ก็ซื้ออาหารเม็ดกระสอบใหญ่เลยนะฮะก็ประมาณ 20 กิโลนะฮะแล้วก็ประมาณ 500 บาท แล้วก็ซื้อไก่ที่ติดเนื้อเยอะๆ สับให้ละเอียดถ้ามีไก่ต้ม มีไก่ปิ้ง มีไก่ทอดนะฮะหลากหลายเมนูเลยวันนี้ 600 บาทนะฮะรวมเป็น 1,100 บาท ไปให้เขากินอิ่มกันเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ซื้อประมาณ 400-500 เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเขาบ่อยๆนะครับมีน้องหมาหลายๆตัวที่พี่อุ๊บเห็นแล้วเกิดความรู้สึกประทับใจมีความรักกับเขาสงสารเขานะอยากให้เขาได้กินอิ่มๆนะครับ แต่เราไม่มีที่อ่ะถ้ามีที่รับมาอยู่เลยอ่ะตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ขอนำบุญนี้นะครับ มาฝาก FC พี่อุ๊บทุกท่านด้วยนะครับนะฮะและ ทริป คลิปดีๆนะฮะคอนเทนต์ดีๆยังมีต่อไป เพราะว่าตอนนี้คุณหมอปลาคุณน้องน้ำฟ้าบอกว่าให้พี่อุ๊บไปเพชรบุรีทุกอาทิตย์เลย เพื่อไปทำงานกันทำคอนเทนต์กัน ไม่ใช่ไปเกาะนะครับ ไม่ใช่ไปโหนนะฮะไม่ใช่ไปเกาะไปโหน หมอปลาและน้องน้ำฟ้า เพราะว่าเรารู้จักกันมานานแล้ว และนี่ก็คือการทำงานค่ะ ไม่ได้ขอเงินฟรีๆไม่ได้ขอรับบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้แขวะใครด้วย เพราะว่า เรานี่ปากของดิฉันดิฉันมีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับ เพราะว่านี่คือพื้นที่ของเราคือช่องของเรานะครับอุ๊บวิริยะชาแนลใครไม่ happy ใครไม่อยากดูไม่อยาก หรือมันทนไม่ได้จะจุกอกแตกตาย ก็เชิญไสหัวไปออกจากช่องฉันไป ฉันไม่ขอต้อนรับสัมภเวสีผีเปรตผีเร่ร่อน ผีไม่มีเจ้าภาพสวดศพ ผีไม่มีหลุมนะฮะไปไกลๆเลย เพราะว่าเราอยู่ของเราด้วยความสุขด้วยความสบายใจนะครับ ตรงนี้นะครับกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะให้ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันและหูตาสว่างกันด้วยนะครับ อย่างงมงาย อย่างโง่ซ้ำโง่ซ้อน อย่ากินลำกินฟาง กินหญ้า พวกนั้นเขากินแต่เขายังฉลาดนะเขากินข้าวนะคะ หัดกินผักกินข้าว กินปลาจะได้ฉลาดนะฮะไม่ใช่ โง่งมงวยนะฮะโง่เขลาเบาปัญญาสมองมึนไปตรงนี้ไม่ดีนะครับ เอาเวลานะครับ มาทำงานหาเงินนะฮะ ให้ครอบครัวเราดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะช่วยใครสักคนเราต้องดูอย่างพี่อุ๊บตอนนี้ถึงบอกว่าเงินไม่ได้อยู่ในอากาศเงินมีนะครับ ทองก็มีเงินมีในแบงก์เป็นล้าน ทองก็มีเป็นล้านนะครับ ไม่ใช่ตัวเราก็ไม่ชอบรับบริจาคอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จริงๆในชีวิตนี้ก็มีคนบริจาคแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะเขาอยากจะร่วมทำบุญกับพี่อุ๊บด้วยจิตศรัทธาที่แท้จริง เราก็ปฏิเสธไม่ได้ก็มีหลายคนนะที่ไม่เอ่ยนามนะขอร่วมทำบุญด้วย ก็ขอขอบคุณ FC ใจดี มาทุกคนด้วยนะครับณที่นี้นะครับ แต่จะไม่ได้เปิด เฟซหลาว่าฉันขอรับบริจาคไม่ใช่นะครับ มันอยู่ที่ศรัทธานะฮะการให้ที่ดีที่สุดเราเป็นผู้รับแล้วเราต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้พูดตรงๆว่าถ้าร่ำรวยมากกว่านี้นะ <laughs> นะอยากจะเลี้ยงดูแลเขาจรจัดพวกสัตว์จรจัดทั่วประเทศเลยอยากให้เขาได้กินอิ่มนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นแนวทางเป็นความคิดของพี่อุ๊บที่ทำมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาทำถ้าไปตรวจสอบดูในเฟซเก่าๆได้จะรู้ว่าพี่อุ๊บทำมานานแล้วนะฮะก็มีหลักฐานมีข่าวมีความเคลื่อนไหวนะฮะตรงนี้นะฮะก็อยากจะชี้แนะชี้นำ FC บางคนที่มาด่าพี่อุ๊บนะครับ อยากให้เปิดหูเปิดตาให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง เข้าไปดูในเฟซพี่อุ๊บว่าสิ่งที่ฉันทำมาทำมานานแล้ว และมีเจตนาทำเพื่ออะไร และจะทำต่อไปนะฮะตรงนี้นะฮะที่สำคัญเราทำด้วยทุนทรัพย์ด้วยเงินของเราเอง จากการทำงานหนึ่งสมองหนึ่งปัญญาสองแขนสองขาที่ฉันพูดประจำนะฮะเพราะว่าตัวฉันเองก็มีความรู้มีความสามารถกับ งานในวงการนี้นะฮะตรงนี้เราอยู่มานานแล้วอะเนาะเราก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็อยากจะฝาก FC ทุกคนว่าบางครั้ง คนที่ไม่ happy พี่อุ๊บ ก็ไม่ต้องมาอ่านไม่ต้องเข้ามาดูนะฮะนี่คือพื้นที่ของฉันนะฮะฉันต้อนรับเฉพาะ FC ที่มีใจรักมีใจผูกพันมีความเป็นมิตรภาพกับพี่อุ๊บเพราะว่ามันนานาจิตตังเนาะเราไปบังคับจะให้ชอบคนนั้นคนนู้นคนนี้คนนู่นคนนู่นคนนี้ไม่ได้เลยมันอยู่ที่ เจตนาอยู่ที่ใจของเราอย่างคุณมาบังคับให้ฉันไปรักคนที่ฉันไม่รักมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะไม่ได้ฉันก็ไม่รักทำไมล่ะบังคับไม่ได้นะฮะมันอยู่ที่จิตใจฉะนั้น ควรจะเคารพในการตัดสินใจของคนอื่นด้วยนะฮะอย่าฝืนตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้หูตาสว่างขึ้นนะครับมันไปถึงไหนถึงไหนกันแล้วอย่างงมงายอย่าโง่ซ้ำซ้อนนะอย่างที่บอกว่ากินผักเยอะๆกินผลไม้เยอะๆกินปลาเยอะๆสมองจะได้ไม่ทึบสมองจะได้ไม่กลวงจะได้ฉลาดนะครับก็ต้องขอฝากตรงนี้ด้วยแล้วก็กิจกรรมดีๆเดี๋ยววันจันทร์จะต้องไปบ้านโป่งนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่คน ลูกๆเข้ามาร้องเรียนกับคุณหมอปลาว่าคุณแม่เหมือนเกิดอาการแปลกๆนะมันต้องเกี่ยวเหมือนมีอะไรมาเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะมีอากัปกิริยาเปลี่ยนไปคุณหมอปลาก็จะไปช่วยนะฮะมันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะจันทร์ที่ 11นะฮะที่บ้านโป่งพี่อุ๊บภูมิไทยก็จะ ไปสมทบด้วยนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นจิตอาสาที่ไปร่วมด้วยช่วยหมอปลาและน้องน้ำฟ้าไม่มีเงินเดือนนะไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยไปช่วยด้วยใจจริงๆนะครับตรงนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เราก็มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเกาะไปโหนใครไปอะไรใครนะครับเพราะว่า บางทีเราก็อยากทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับตรงนี้มันบังคับไม่ได้ฉันอยากจะทำตรงนี้ฉันอยากจะรักคนนั้นฉันอยากจะให้อะไรกับคนที่ฉันรักฉันก็จะให้นะครับคุณบังคับไม่ได้เลยแต่ที่สำคัญคือตอนนี้นะนำเงินทั้งหมดนะฮะที่เราได้จากการทำงานส่วนหนึ่งก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรจัดมันมีความรู้สึกว่าสบายใจมีความสุขดีนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่อุ๊บทำมาประจำอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาทำไม่ใช่เพิ่งจะมาสร้างกระแสสร้างภาพตอแหลแหกตาประชาชนฉันทำมานานแล้วตรวจสอบในเฟซได้ทำมาเป็น 10-20 ปีแล้วหมดเงินจากการทำบุญหมาแมวเป็น10 ล้านบาทตรงนี้ไม่ใช่คุยไม่ใช่เงินในอากาศนะครับเงินมีจริงๆนะครับทองก็มีเงินก็มียังเป็นหลักล้านนะครับตรงนี้ชี้แจงนะครับยังทำงานด้วยตัวเองนะครับถึงอยากจะบอก FC ทุกคนอย่างคนที่เข้ามาวอลแวร์ <sighs> ก็ไม่รู้จะแล้วยังไงแล้วไล่มันก็ไม่ไปก็เลยบอกก็ดีเราก็จะได้ยอดเยอะๆให้คนติดตามมาอีกนะครับเพราะว่าบางครั้งก็ต้องทำใจพวกนี้มันดื้อด้านนะครับมันเดี๋ยวนี้ผีมันดื้อน้ำมนต์ มันดื้อผ้ายันต์แล้วเนาะหมอผีปราบไม่อยู่แล้วเดี๋ยวต้องเรียกหมอปลามาปราบแน่นอนเลยนะครับก็อยากจะฝาก FC ทุกคนว่ามีอะไรปรึกษากันได้ทักทายคุยกันได้ถ้าเห็นใครที่มาป่วนใครที่มาวุ่นวายกลุ่มอนุญาตให้บล็อกให้ไฟเลยนะอย่างพี่บอกว่าด่ามาด่ากลับตบมาตบกลับนะครับเรามีมือเรามีตีนเหมือนกันนะครับที่สำคัญคือเรามีเหตุผลเรามีความคิด เราไม่ได้ให้ใครจูงลากจมูกนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกับช่องอุ๊บ วิริยะนะครับและพบกับคลิปดีๆแบบนี้ตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอนำบุญมาฝาก FC ทุกๆคนของพี่อุ๊บด้วยนะคะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องแบบนี้บ๊ายบาย